แล้ว
อุ๊ย นี่
เล่นมุกเก่าเล่นมาหลายปีแล้วเพลงดาบเพลงผ้า
ปล่อยนี่นะ
อันนี้
เปลี่ยนยุคนี้สมัยนี้เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนเป็นอะไร
เพลงดาบของประยุทธ์จันทร์โอชา ต้องมาแพ้เพลงผ้าของประวิตร นี่เป็นไงอยู่กูไม่ตายก็ติดคุก
ไปคนเดียวเลยนะเร็วนะ
นี่ปล่อยเดี๋ยวนี้นะบอกให้ปล่อยไง
อ้าว แบบนี้เนี่ย ใครแพ้ใครชนะ
ใกล้ไป
อะไรอะฮะ
ใกล้ไป
ฮะ
อยากเห็นชัดๆนะฮะ
แอบอยู่เลย
ใครชนะแบบนี้เรียกว่าใครชนะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าถ้าใครได้ใครคนนั้นก็ชนะ
เงย
เออ
ได้อะไรฮะ ได้กอดอ่ะ ใครได้กอดก็ชนะ
แพ้แล้วเนี่ยอุรสา
นี่
แพ้แล้วก็ต้องยอมรับว่าตัวเองแพ้ก่อน
ก็ยอมรับแล้วไง
ใกล้ไป
ก็อยากดูนานๆเล่นใกล้กันนะฮะ
ออกมานอกเฟรม
ทำตามสัญญาเร็ว
ใกล้เหรอ
ยอมรับก็ได้ว่าแพ้ทำอะไรเล่า
เอา
ฮะ
ก็นี่ไงเนี่ย
แล้วไอเนี่ยอะไรเล่า
อืมอืมอืม
ฮะ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ว่ากูอยู่แบบเนี่ย
นี่พูดมารู้เรื่องได้ไหมจะเอาอะไรฮะ
ก็นี่ไงหอมแก้มนี่ไง
หอมแก้มนี่ ไม่เอาไม่หอมหรอกนะ
อ้าว
เป็นผู้หญิงมาหอมได้ไงเล่า
ก็แพ้แล้วก็ต้องทำตามสัญญาสิอุรสา จะทำไม่ทำจะทำไม่ทำ
เออ ทำก็ได้ ถ้างั้นอยู่เฉยๆนะ หนึ่ง สอง
เดี๋ยว
อะไร
อะไรวะแค่อยากติดตามชีวิตสำหรับ
เร็ว อุรสาเร็วเข้า
ทำไม
แล้วจะถือหอกทำไมเนี่ยอุรสา
ไม่ได้ถือ เขายืนเฉยๆไม่ถือ
มึงอะไร
อ่า
หนึ่งสองสาม แหมหอมสองวันเลยนะ
นะ
แหม
ไม่หอม2 วันเบื่อแล้ว
ทำไมอ่ะ
มาข้ามมานี่